สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ตัวก้ามปูเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้ผมไปเดินที่ไทยวัสดุมาก็ซื้อมาในราคา 48 บาทนะครับเป็นตัวก้ามปู ไอตัวนี้มันล็อกไม่อยู่ละอันนี้ก็แกะออกไปเทียบมานะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนเนาะมันก็มีการสึกหรอกันบ้างนะครับเนื่องจากใช้มานานแล้วนะฮะผม อันนี้เอาออกง่ายเพราะผมแกะไปรอบแล้ว เนี่ยมันสึกใช่ไหม สึกแล้วก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเลยกันเนาะนี่ก็เป็นหน้าตาเนาะก็เทียบกับของเดิม ก็ผมว่าก็ใกล้เคียงนะเพราะอันนี้มันเป็นขนาด50ไออันใหญ่สุด60มม.อันนี้มันน่าจะ ดูจากรูน็อตมันก็ใกล้เคียงอะกับของเดิม แต่รูมันจะควานเพิ่มมาหน่อยอันนี้50แต่ผมอันนี้ไม่เข้าใจว่า50หรือ40นะ ดูมันลงมานิดนึงแต่ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลย นะครับผมก็แกะไอ้ตัวนี้ออกมานะ แกะเปลี่ยน ไอ้นี่เอาออกยากเนาะเหมือนน็อตมันจะฟรีนะใช้ดูมาก็ค่อยๆแตะไปนะฮะ หมุนไปมันก็คลายละต้องคอยดันคอยงัดหน่อย งั้นเอาไม่ออกอ่ะ ได้ละหนึ่งอัน เดี๋ยวด้านล่างนะ นี่มันเคยทาสีมามันก็เลยอาจจะแบบนั่นนิดนึง แกะ ออกละ รอบนี้ออกง่ายฮะ เป็นตะปูเกลียวเนาะ แกะไป ออกมา อึ๊บ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับได้ละ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ตัวใหม่กัน ได้ละตัวใหม่ นะครับอันนี้เปลี่ยน ถอดมาเทียบขนาดก็น่าจะได้ ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอ่ะใกล้เคียงกัน พอได้อยู่ เนี่ย ชัดไหมเนี่ย ดูชัดใกล้เคียงครับได้อยู่โอเค เปลี่ยนใส่กลับไปเลย แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะตามตำแหน่ง นะครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะวันนี้ผมก็ถ่ายของผมเองนะครับ หมุนไป ดูตะปูแล้วมันไม่น่าจะน่าใช้อ่ะ หัวมันเยินเลยเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาอันใหม่มาดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับก็ไปรื้อดูเนาะ ตามขวดต่างๆนะครับที่ผมเก็บสแปร์น็อตไว้นะก็ได้มาก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราประกอบใส่กลับไปเลยนะครับ อันนี้ก็ขันเนาะใส่เข้าไป นะครับใส่กลับ ดูเผื่อๆไว้หน่อยนะยังไม่ต้องตึงมากเพราะเผื่อบางทีอาจจะไว้แบบ ปรับตรงด้านนี้ครับเดี๋ยวลองปิดดู ได้เว้ย โอเคถ้ามันตำแหน่งได้ก็ ขันให้แน่นได้เลยนะฮะอันนี้คือตำแหน่งที่ขันได้แล้ว ประมาณนี้ได้ละ ขันไป ขันให้แน่นนะให้อยู่ ข้างล่างอีกอันหนึ่งนะครับ ปิดปึ๊บ โอเค ปิดเดี๋ยวลองกดประตู โอเคครับผม ก็มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเราทำมันเสร็จก็มันก็จะล็อกได้พอดีเลย ปึ๊บ โอเคครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้ถ้ายังไงก็ช่วยฝาก กด like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ